เอ้ยเมื่อกี้คุณจะถามว่าอะไรนะ
ผมจะถามว่าถ้าดูแลตัวเองเงี้ยเอ๊ะแบบมีแฟนปะ
อันนี้เท่าไหร่เกิดปีเท่าไหร่
ฮะ สามหนึ่ง
น้องอายมีสเปคอะไรไหม
ขาวขาวปัดผมไปทางซ้ายนิดนึง
เออนั่นแหละ เออแล้วอะไรอีกไอ้นี่เออ
เออ
อายุประมาณเท่าไหร่
เกิดประมาณสองเก้าก็น่าจะโอเคอยู่เอ้ยไม่ใช่
กูสามหนึ่ง indoor หรือ outdoor ครับ
outdoor ค่ะ
ในห้องหรือออนไลน์ครับ
ออนไลน์ค่ะ
เป็น outdoor แล้วก็ออนไลน์ด้วย เสื้อผมชัดป่ะครับ
โอ้ยมันไม่มีอีกแล้วแหละ
เสื้อผม คุณรู้ป่ะว่าผมมาที่เนี่ยปีที่แล้วช่วงเวลานี้นะแฟน
คุณมาโปรโมท Stand Alone
ผมยังไม่ได้โปรโมทผมจำได้ว่าผมมาบอกคุณรายการแรกเออว่า
เฮ้ย มีเซอร์ไพรส์ คุณบอกว่ามีเซอร์ไพรส์
ว่าผมอยากทำแต่ผมไม่รู้จะเริ่มยังไง
อ่า เออใช่
เป็นแค่กระดาษใบหนึ่งแล้วผมบอกคุณเป็นคนแรกเลยนะใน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 สาธารณะ
อืม จริงจริงปะเนี่ย ขอบคุณครับพี่
เพราะว่ามันจังหวะมันได้พอดีก็เลยบอกหน่อยว่าปลายปีจะมีวันนั้นถึงวันนี้ผ่านไปหนึ่งปี
อืม หนึ่งปีแล้ว
โชว์เสร็จเรียบร้อย
มันโล่งไหม
วันนี้ on วันไหนอันนี้รายการนี้ on วันไหน
ออนปีหน้า
มึงให้กูมาทำมันทำเหี้ยอะไรวันนี้เนี่ย
ไม่ใช่
เอาวันไหนตุลาเหรอ
เดือนหน้าเดือนหน้า
คุณเข้าไปดู Ultraman Stand Alone ได้ใน Netflix แล้ว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใน Netflix
ลุงงี้นะกูไม่น่าเสียตังค์ไปดูที่นู่นเลยว่ะ แต่ที่สำคัญคือตอนที่ผมอะไปดูเขาใช่ไหมทุกวินาทีเลยนะ
ตื่นเต้น
หลับ
พูดถึงเหี้ยอะไร ก็ไม่นอนให้เต็มมาก่อนอ่ะ
อันนี้อาจจะบอกเฮ้ยอาจจะมองว่าเฮ้ยผมโม้ผมอะไรหรือเปล่าคุณไปพิสูจน์ได้เลยใน
เออ เออ
Netflix
ใน Netflix คุณกดเข้าไปเลย Ultraman Stand Alone
นี่เพราะมุกหลายๆมุกที่คุณดูใน
โอเค
Stand Alone ก็จะมีในพวกโคตรคูล
เออ <laughs>
ก็จะมีในชิงร้อยมันก็จะมีใน
อ่า
Workpoint มีอยู่แล้ว
อ่ะเห็นไหมกูก็ไม่ได้เถียงมึง
เขาเรียกว่า
เป็นเรื่องราวของผมนั่นแหละแต่ก็มีคุณเจแปนเอี่ยวอยู่ในเรื่องด้วยนะนิดนึงนิดนึง
เออ มีมีเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณเลย
ใช่ไปดูได้เอาเป็นว่าปิดช่อง iPAN ไปเปิด Ultraman Stand Alone
อืมอย่าพึ่งสิ มันดูหลังจากนี้ก็ได้
ดูอันนี้จบแล้วไปดูของผมต่อ
ถูกต้องสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย
ยัง
รายการมึงคืออะไรไหนบอกว่ามาสแกนเกิลอะไร
สแกนเกิล
เออ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอุลแปนสแกนเกิล
มึงอย่าบอกนะว่าท่อนแรกไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
ใช้ ใช้แบบธรรมชาติ real ๆพี่
อ๋อโอเคโอเค
คือจากที่ผมไปดูเดี่ยวของพี่มาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้อยากสานฝันพี่อุล
เออ ได้ครับ
เพราะว่ามันมีในช่วงของแบบของความอกหักผิดหวังเกี่ยวกับผู้หญิงมาเยอะ
อืม อ่า
ถูกไหมจนชีวิตของพี่เนี่ย
ครับ
มันมีไปซื้อกินก็เยอะ
ใช่ซื้อกินเยอะใช่มึงพูดอะไรมึงพูดอะไรก่อนมึงพูดอะไรมึงพูดให้เคลียร์ซื้อข้าวให้กินเยอะ
ถูกไหมที่ ซื้อข้าวเพราะว่าพี่ต้องประทัง
เออ ใช่มัน
ให้มันอยู่ให้ได้อะ
ถูกต้องถูกต้องอืมอ่า
ถูกไหมล่ะแต่ปัจจุบันพี่ก็ยังไม่มีแฟน
ไม่มีครับโสดครับไม่ต้องเกรงใจใครผมโสดแน่นอนแล้วผมโสดมาโดยตลอดอยู่แล้ว
วันนี้ผมสานฝันให้พี่นะผมหาสเปคให้พี่ด้วย
เอาแล้วชื่อบัวป่ะ อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อไม่ไม่เมื่อกี้ก็เห็นบอกว่าชื่อบัวอะไรที่แนะนำให้ผมรู้จักอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนนั้นเหรอ
ไออุ่น
ฮะเอ้ากูกูก็นึกว่าชื่อบัวแล้วใครแล้วบัวคือใครอ่ะบัวที่อยู่ในห้องมึงตรงนี้พักหนึ่งอ่ะใครอ่ะเอ้ามึงยังไม่
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว
มึงยังไม่บอกใครเหรอ
ห้าสี่สามสอง
นับอะไรนับอะไร บัวคือใคร
นี่ไงอยู่ข้างหลังกล้องครับผม
เพราะว่าตอนแรกผมผมผมแต่งหน้าอยู่แล้วเจแปนก็บอกพี่อุ่นครับนี่น้องบัวก็รับไหว้ก็นึกว่านั่นคือแขก
ไม่ใช่แขก
แล้วสวยด้วย
ครับผม
เป็นแบบทรงโมเดลนางแบบเลย
ครับผมเขาเป็นโมเดลผมโมเดส โอเคแขกรับเชิญวันนี้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวตามมึงนะ ให้กูเล่าในเดี่ยวไหมไม่ไม่ต้องให้คนดูใน Netflix เลยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปดู Netflix เอาเฮ้ยมีคนแแต่ว่าข้างๆนี่คือบัวนะ
เอาไหม เอาไหม โอ้ย
เดี๋ยวคนไม่เห็นเดี๋ยว insert ภาพบัวหน่อย
ไม่ต้อง ไม่เอากูตัดทิ้งหมดอะตรงเนี้ย
แล้ว แล้วแล้วคุณเจแปนนะสเปคเขาเหมือนเดิมเป๊ะนะ ต้องนางแบบต้องมีความลูกครึ่ง ในตาน้ำข้าวนะเหมือนเดิมเป๊ะ
มึงอะไม่เหมือนเดิม นะข้างบนเนี่ยยังคุยกับกูดีๆอยู่เลย อุตส่าห์แบบว่าเอ้ยอยากใช้ชีวิตแบบธรรมดา
อาอ่าเรื่องอาร์มเรื่องอาร์มไม่มีอะไร
ส่บายๆนึกออกปะ เออ
ไม่มีอะไรแต่ว่ามีบัวอยู่ข้างหลัง
โอ้ย พูดเลยนักหนาเนี่ย โอเค
ครับครับครับ
วันนี้นะผู้หญิงที่เราจะมาให้พี่อุ่นมาช่วยสแกน girl หน่อย
เออ
ดีกรีไม่ธรรมดาคือเขาเนี่ยเป็นเน็ตไอดอลมานานมากแล้ว
โห เป็นมานานมากแล้วเหรอทำไมไม่ไปหาหมอวะ
ใช่ รักษาปุ๊บแม่งขึ้นเหอะขึ้นมาตรงแขนจะบ้าปะเนี่ย ไม่ใช่สนตุลมานาถขอเสียงปรบมือให้กับครูอายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้ ตายแล้วแฟน
ครับผม
แล้วก็เราลองนั่งประชิดอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
อันนี้ตามคอนเซปต์คือเขาจะไม่ให้ผมรู้ก่อนนะ มึงหลบทำไม
อืม
ผมทำตัวให้มัน safe ที่สุด
เดี๋ยวบัวว่าเหรอ
เฮ้ย
ทำไมดูไม่กล้าเล่นไม่เหมือนวันแรกที่เจอกันเลยคะ
จะวันไหน
เนี่ยเนี่ยนี่เริ่มนี่เริ่มสแกนเลยนี่เริ่มสแกนเลย
เออ
น้องอาย
ค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราเป็นพิธีกรนะคะ
ครั้งแรกครั้งแรกเจอคุณคุณทำอะไรเขาคุณคุณเจแปนมึง
จะได้ค่ะ
นะ
กล้าพูดตรงนี้ไหมเอาให้ให้บัวได้ยินด้วยแปนเอาสิ
กูยังไม่เคยเจอเขาเลยเจอที่ไหนน้อง
เจอที่เอ่อฟูมีเฟสค่ะค่ะ
ฟูมีเฟสงานของพี่เวง
ใช่ค่ะใช่
อ่า
ตอนนั้นน้องมาทำอะไรคะน้องมาออกบูธปะ
มาเที่ยวค่ะ
มาเที่ยว
ใช่
อ๋อแล้วเราก็มาแต่เราไม่ได้มาออกบูธใช่ไหมในในงานนี่คือดีกรีของเขานี่คือ
ง่ายค่ะ
ครับ
เป็นเป็นครูนะ
เป็นครูทำไมทำไมถึงเป็นครู
เป็นครู แนะนำตัวหน่อยได้ไหมแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ก็ได้ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออายนะคะจากช่องเรียนเหอะอยากสอนค่ะ
อ่า
อ๋อ
เรียนเหอะอยากสอน
มันเป็นช่อง YouTube หรือว่า TikTok หรือว่ายังไงฮะ
มีทั้งหมดเลย
Facebook คือผมผมผมติดตามเขาตั้งแต่ตอนที่เขาแบบว่าเป็นเน็ตไอดอลแรกๆในการที่มาสอนภาษาอังกฤษมันใหม่มากนะในการที่แบบว่าคนที่มาสอนภาษาอังกฤษแบบว่าสอนแบบสอนจริงๆจังๆเลยนะเอาแบบพวกคำหรือว่าประโยคแปลกๆหรือ
ครับ ครับ อืมอืม
ไวยากรณ์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรไวยากรณ์เอามาทำให้เข้าใจได้ง่าย
แสดงว่าดูก็ได้ความบันเทิงด้วยได้ความรู้ภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่คุณไม่ได้จะถามไหมฮะอืม
เริ่มต้น จุดเริ่มต้นทำไมมาสอนภาษาอังกฤษในในในช่องโซเชียลได้ครับ
ค่ะก็ตอนแรกอะค่ะไอเริ่มจากอัดคลิปสอนเพื่อนก่อนคลิปแรกสุดเลยอะค่ะคือก็ก็ยังเป็นการคุยกันระหว่างไอกับเพื่อนอยู่ยังไม่ใช่แบบว่าสวัสดีค่ะทุกคนอย่างนี้
อืม
คือยังไม่ได้คุยกับกล้องแต่ยังเป็นการคุยแบบว่าสองคนแล้วก็ให้ให้บุคคลที่สามมาดูเฉยๆอืมอืมค่ะ
ใช่ ถูกใช่ค่ะใช่ก็คือคุยเหมือนอัดคลิปส่งให้เพื่อนหลายคนเพราะว่าช่วงนั้นรู้สึกจะเป็นเหมือนกับเราเพิ่งทำงานแรกกันแล้วก็จะเปลี่ยนงานเป็นงานที่สองเหมือนกับเพื่อนนะก็ให้สอนเพื่อที่เพื่อนจะไปสอบโทอีกไอก็เลยอัดคลิปแล้วก็ส่งให้เพื่อน
อืม เออ
ใช่ค่ะแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมันโอเคนะ
อืมอืม
ลองลงไหมลองลงใน Facebook อ่า
ลงในโซเชียลใน Facebook เนี่ย
ใช่ปรากฏว่าก็เออลงไปแล้วก็ประมาณคลิปที่สามก็แบบมีคนแชร์ไปเริ่มเยอะ
เริ่มเป็นไวรัลแล้วทีนี้
ใช่ค่ะเริ่มไวรัล
แค่แค่สามคลิปเท่านั้นนะ
สามคลิปอ่ะ
ใช่สามคลิป
ไอคลิปที่เป็นไวรัลเลยนั้นนั้นเป็นคลิปสอนยังไงฮะ
สอนเรื่อง tense ค่ะ
Can you uh, teach me? I want to uh, learn this program.
โอเค ค่ะก็
I uh, what is your name?
<laughs> My name is I
How you from?
You from
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
I'm from I'm from Good
How are you from เอางี้เอางี้ไหมเพื่อรายการเราจะได้อินเตอร์
ฮะ เออเออ
section นี้
เออ
ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีเนี้ยภาษาอังกฤษล้วนเลย
เออ เฮ้ยเราสองคนได้คนนี้ไหวเปล่า
โอ้
ไหวเปล่าเออ
ไหวหรือเปล่า
ได้ได้สู้ค่ะสู้
ครูอายโอเคนะ
อ่า only English
สู้ ค่ะ Yeah right
Now
now.
โอเค
now yeah
Okay,
let's go let's go โอเคโอเค
let's go. Yes.
let's go ผมพูดอยู่โอเคเนี่ย you first you first you first
Okay, okay.
you first
Tell me about your uh, clip viral, your your double three clip.
Uh,
What about clip?
Okay, okay. It's about tense. Uh, I teach tenses. Yes. It's a basic English for. Oh, yeah, right?
Yeah. Yeah.
<laughs> It's a basic one for like beginners.
Yeah.
Yeah.
You you are very very
Really?
famous in ณตอนนั้น Yeah.
What what it mean ตอนนั้น
Yeah, that.
Uh, pass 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 from that
Pass, yes. Oh
pass from that uh, she have a fan club
oh แฟนคลับอ๋อ
Oh,
a lot
อ๋ออ๋อ
a lot yeah
yeah. Yeah, the clip but uh, like went viral.
Viral
Yes.
yeah viral yeah
Yeah.
How many share about that clip?
I think it's about hundreds share.
Hundred share
Hundreds.
Hundred share, yeah.
Oh my god so amazing yeah เราพอแค่นี้ไหม
แล้วเท่าที่ฟังนะ มึงกับกูพอๆกันเลย ลืมถามอายุอายุเท่าไหร่
อายุสามสิบสองค่ะ
เฮ้ย
ใช่
จริงมะเนี่ย
What? เอาจริงบอกยี่สิบสองเราก็เชื่อนะ
หน้ายี่นี่แก่กว่าอีก
รุ่นเท่ารุ่นเท่าแปนดิ
ใช่ค่ะ
ใช่พอๆกันเลยแต่
ใช่แล้วเรียกพี่มาตลอดเลย
น้องน้องเกิดอะไร
มิถุนาค่ะเป็นพี่มิถุนา
เดือน ปีปี
แปนมึงถามอะไรของมึงมึงถามอะไรของมึง
ปีปี
สามห้า
ปีสามห้าไอ้น้องพี่สามสี่ครับ
อ้าวพี่สามสี่เหรออ๋อโอเคพี่ถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
พี่สามสี่ครับหืม
เฮ้ย
โอ
ลูกพี่ลูกน้องกันนิด
้
ไม่
เดียว
shake hand เออ
อ่าแต่
อันนี้เท่าไหร่เกิดปีเท่าไหร่
ฮะ สามหนึ่ง
อะไรนะ
สามหนึ่ง
โหแม่งโคตรแก่เลย
โอ้ โอ้
ห่างกับเขาสองสามปีแปน
ไม่นึกว่าสองเก้าหรืออะไรเงี้ย
แก่ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยแต่เราตกตกใจน้องอายหน้าเด็กมาก
เด็กนะหน้าเด็กนะ
หน้าเด็กมากๆเลยอ่ะ
ขอบคุณค่
เออ
มีมี
ะ
เออ
คนบอกเรื่องนี้ไหมครับว่าหน้าเด็กมาก
มีค่ะมี
เอ้ยเมื่อกี้คุณจะถามว่าอะไรนะ
ผมจะถามว่าถ้าดูแลตัวเองเงี้ยเอ๊ะจะแบบมีแฟนปะ
<laughs> ดูแลตัวเองทำไมเกริ่น
เพราะว่าเราต้องสแกนไง
สแกน
มา
สแกนเกิร์ล
girl สแกน girl
เขาบอกว่าคนมีความรักน่าจะเด็กลงนิดหนึ่ง
อ่
เออ
อันนี้มันมีผลผมเลยอยาก
า
แสดงว่าเราไม่เคยหน้าเด็กเลยดิ ไม่มีความรักเลยเหรอ
มันก็เป็น
แต่ว่าคนนี้เหรอโอเค
จะไม่เด็กได้ยังไงอ่ะว่าน้องบัวอยู่ตรงนี้อ่ะ
อืม ก็
โอ้ย นี่ก็ยิ้มแก้ปีแล้วมั้ง
เดี๋ยวนะรายการรายการสแกนคุณเนี่ยสแกนอาชีพหรือว่าสแกนเรื่องส่วนตัวได้ด้วย
ได้หมดทุกอย่างเลยคือจริงๆอ่ะรายการนี้เป็นรายการที่อยากให้ทุกคนรู้จักครูอายให้มากขึ้น
คุณอยาก อ๋อ on กี่ทีเพราะว่าอยากรู้จักครูอายเยอะ on กี่ที
สามวัน
สามวันเหรอ
เดี๋ยวเอาไลน์ไว้ก่อนก็ได้ค่ะจะได้เผื่อรู้จัก
เฮ้ยแล้วซีเล็กคุณด้วยอ่ะ
สีเล็กด้วยไม่น่าเชื่อเลย
ไม่เอา
กูเปิด คิว อาร์โค้ดรอไปแล้ว
แน่ ส่งนี้สเปคโอนเลย น้องอายมีสเปคอะไรไหมมีสเปคไหม
สเปคก็จะแบบขาวๆปัดผมไปทางซ้ายนิดนึง
เออนั่นแหละ เออเออแล้วอะไรอีกไอ้นี่เออ
เออ
อายุประมาณเท่าไหร่
เกิดประมาณสองเก้าก็น่าจะโอเคอยู่
กูสามหนึ่ง
เอ้ยไม่ใช่
สามหนึ่งลูก อันนี้หยอกพี่หยอกเมื่อกี้พี่หยอกอันนี้คืออันนี้คือจริงไหมหรือว่าแค่เอาใจเอาใจไอ้พวกหมาแก่เฉย
อ่า เอาใจเผื่อจะแบบใจดีกับหนูหน่อยตอนถามหลังจากเนี้ย
เออ อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เอาใจใช่ไหมแต่กูจริงนะ
ไม่เอานะหลังจากนี้ไปซื้อส่งซื้อสร้อยให้อีกไม่เอานะ
รู้เยอะนะมึงอ่ะ
ฮะ
อามกันหยอกอามกันคุณ
เออ
เออ
ไป
สแกนคุณอายต่อดีกว่า
นอกเหนือจากการเป็นครูอันนี้คือจบอะไรมานะน้องจบเกี่ยวกับ
จบอักษรจุฬาค่ะ
ก็คือเป็นครูเลย
อักษรจุฬาก็จะเป็นแบบเน้นเรื่องภาษาใช่ค่ะ
ภาษา แล้วได้เคยทำอาชีพที่เกี่ยวกับแบบภาษาแบบจริงจังไหม
ยังไม่เคย
แต่คือก็คือเป็น content creator ที่แบบว่าเกี่ยวกับภาษานี่คือจริงจังที่สุด
มาเป็น ใช่มาเป็นใช่ค่ะ
แสดงแสดงว่าน้องอายเนี่ยเป็นเป็นคุณครูเป็นอาชีพเลยอินฟลูเอนเซอร์เลย
ใช่ ในออนไลน์ใช่ค่ะ
แต่เป็นครูแบบออนไลน์
ออนไลน์ใช่ค่ะ
ออนไลน์
อ่า
เป็นเหมือนแบบ tutor
แล้วใจเราจริงๆอยากอยากทำอาชีพอะไรอะครับ
อืม
จริงๆก็อยากเป็นครูอยู่แล้วค่ะตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าตอนนั้นอะอยากเป็นครูแบบในโรงเรียน
เป็น อ่า
อืม
ใช่
แล้วปัจจุบันในโซเชียลอะครับที่ครูอายสอนอะเราจะต้องมาซื้อคอร์สเรียนไหมหรือว่าเราไลฟ์สดแล้วสอนกันไปเลยมันมันอะไรยังไงวิธีการ
มีมีทั้งสองแบบเลยค่ะก็คือมีทั้งแบบ
น้ำนิดนิดนิดนึงฮะเป็นแก้วเย็นๆนะครับจาก iPAN Channel
อันนี้อันนี้ป้าแปนที่กินแล้วเสียงจะเปลี่ยนเนี่ย
กินปุ๊บแล้วเสียงมันจะแบบมันจะเป็นเสียงอื่นเลย
เป็นเสียงอื่นเลยนะเออ
จริงเหรอคะหนู
ยังไม่ทันได้ดื่มเลยเฮ้ยเปลี่ยนเสียงไอ้นี่หัวไวนะ เออ
ยังไม่ได้ดูเลยเสียงเปลี่ยนไปแล้ว
ชอบไหมอย่างนี้โอเคไหม
ดีดีหัวไว
อย่างนี้ดีเลยเหรอเออ
หัวไวด้วยเออ
เออคุณชอบเลยเออประทับใจแล้วล่ะ
เจ็บคอนิดนึงค่ะพอดีร้องดัง
ร้องดังเหรอ
หมายถึงว่าเวลาเด็กไม่สนใจเรียนเนี่ยก็จะร้องเรียก
ขนลุกขนพองไปหมดเลย ไม่ไม่ตอนที่ตอนที่ดุเด็กไง
ใช่ค่ะใช่
ใช่ป่ะ ส่วนใหญ่นักเรียนที่มาเรียนไอ้แฟนมึงอย่าขำดิ
คือจังหวะนี้น้องบอกว่าหนูร้องดังมากเลยแล้วหน้ามึงคือช็อกเงี้ย หน้ามึงอ่ะพี่อุ่นคือแบบ
อ่ะตอนแรกกูยอมรับกูคิด
ที่อยากรู้เลยนะฮะคือตอนนี้คือเราเองเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์มานานมากนะกี่ปีแล้ว
ห้าหกเจ็ดปีได้แล้วมั้งคะ
มันนานมากนะตั้งแต่แรกๆของของยุค
นานมาก
Facebook เลยเราอยากทำอะไรหลังจากนี้อีกไหม
อยากจะแบบมีผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเยอะๆอย่างตอนนี้มีหนังสืออะไรแบบนี้ค่ะก็อยากจะมีหนังสือที่มันแบบครอบคลุมสำหรับความต้องการ
เดี๋ยวนะคือคือเป็นครูสอนเป็นคอร์สออนไลน์จนมีเป็นหนังสือเรียนของตัวเอง
textbook ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหรอ
ชื่อหนังสือว่าอะไรครับ
มีตอนนี้มีหนังสือฝึกสะกดคำหนังสือฝึกแต่งประโยคแล้วก็หนังสือสรุปไวยากรณ์หนังสือรวมประโยคสั้นใช้บ่อยแล้วก็หนังสือสามพันคำศัพท์ใช้บ่อยค่ะ
นี่คือแบบครูอายคือแบบว่าเป็นคนเป็นเป็นคนเรียบเรียงเองทั้งหมดเลยไหม
เขียนเองทุกตัว ถูกต้องค่ะแล้วก็จัดหน้ากระดาษเองเขียนเองทุกอย่างเขียนเองหมดเลย
หรอแล้วก็กราฟงกราฟิกก็คือดีไซน์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดีไซน์อาจจะวาง layer layout เอง
ใช่ค่ะใช่
อะไรอย่างนี้
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
ค่ะแล้วก็ไปพิมพ์
แล้วก็อยากที่จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับหนังสือไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะให้มันแบบว่าครอบคลุมกับทุกความต้องการทุกเอ่อทุกระดับภาษาอังกฤษของคนนะคะของคนไทย
อันนี้นี่เดี๋ยวจะรู้ว่าสำเนียงเราดีมากน้อยแค่ไหน
เฮ้ย
มี test ด้วยเหรอ
เอา
อืม
จริงป่ะครู
แล้ว
ให้เด็กดื้อสองคน
ลองอ่าน
อ่านให้ครูฟังก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวให้ครู test สอนว่ามันต้องออกเสียงยังไง
อ่า
อ๋อเอาสำเนียงด้วยใช่ไหม
อ่า
อ่า
อันนี้คำศัพท์ง่ายมากนะ
อ่าดิ
The ball yes
Yeah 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 the ball
the ball is on the floor
yeah
full stop
ไม่ต้อง full stop
ใช่ไหม This is a red ball บอลอยู่บนพื้น
ไม่ต้องแปล
ไม่ต้อง <laughs> This is a rubber ball the baby look at the ball
Looks
looks
ไม่ต้องยืน
เขาบอกให้คุณลุก
ไม่ใช่ลุกอย่างนั้นหมายถึงว่าภาษาโอ้ยมึงตลกทุกอย่างเลยว่ะ
The cat looks at the ball มึงบ้างไหมแปนมึงบ้างไหมเดี๋ยวมันจะยาวนะ
yeah เก่งเก่งอ่ะ
เอออ่ะพี่แปน
เออ
อ่ะ
ต่อเลย
The cat is black.
โอ้
The cat walks over on the ball.
To the ball
To the ball. The cat hits the ball with its paw. The ball rolls on the floor. The baby smiles.
อื
yeah smile
ม
ครูอายว่าไง
โอเคไหม
ได้ค่ะเก่งมากเลยค่ะถูก ต้องเลย
Thank you. Thank you very much. Thank you.
แต่
ให้รางวัลให้รางวัลให้รางวัล
เย้ให้รางวัลรางวัล
เขาเป็นคุณครูเขาต้องให้
ครู
อ่าต้องให้รางวัลค่ะ
รางวัลไง
แล้วครูแบบ
จะเล่นทางนี้ก็ไม่กล้าด้วย
จังหวะทีวีจังหวะทีวี
ถูกใจหมาแก่
พาวหรือเปล่านะพาวหรือเปล่าอะไรพาวหรือเปล่า
จริงๆต้องอ่านยังไงครับครูครับ
นี่ค่ะอุ้งมืออุ้งมือค่ะพอ
เออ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  พออ่ะ
อุ้งมือ
ครูลองอ่านตัวอย่างที่ถูกต้องหน่อยได้ไหมครับ
เออเออ
The ball is on the floor. It is a red ball. It is a rubber ball. The baby looks at the ball. ประมาณนี้ค่ะใช่
โอ้สำเนียง
มันก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้
แล้วมันก็วิธีการออกเสียงบางครั้งเราออกเสียงกันผิดนะแฟนนะใช่ป่ะ
ใช่
สำเนียงนิดเดียวเนี่ยแบบ
เมื่อกี้ให้กี่คะแนนครับครู
ให้สิบสิบกันเลยค่ะ
ขอบคุณครับผม ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดี
ใช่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 
นะฮะ อยากจะรู้ว่าถ้าสมมุติมีเด็กๆหรือว่าอย่างพวกผมเนี่ยอยากจะไปเรียนกับครูอ่ะต้องติดตามได้ที่ไหนอ่ะ
อืม อืม
สามารถติดตามได้ที่ Facebook YouTube TikTok ไอ จี เขียนว่าเรียนเหอะอยากสอนได้เลยค่ะ
เรียนเหอะอยากสอนโดยครูอายเรียนเหอะ
ใช่ค่ะ
เรียนเหอะอยาก
อยากสอน
ใช่ค่ะ
สอนอ่า
อ่าเอาละครับถามไวตอบไว
อ๋อ
มันจะมีเป็นข้อๆให้เขาเลือกว่า A หรือ B
ครับ
เป็นข้อๆไปเรื่อยๆ
ได้
เริ่มจากฝั่งผมก่อนแล้วกัน
โอเค
นะครับเราจะมารู้จักครูอายให้มากขึ้นครับกับคำถามถามไวตอบไวพร้อมไหมครับ
เออ
พร้อมค่ะ
ฝรั่งเอเชียครับ
เอเชียค่ะ
สวยเซ็กซี่ครับ
สวย
สายเปย์ถูกเปย์ครับ
สายเปย์
หล่อรวยครับ
หล่อค่ะ
นอกในครับ
นอกค่ะ
ตาคุณครับ
อ่าตามผมนะครับเหมือน
ยิ้มเหี้ยอะไรเนี่ย คือไอ้ไอ้จังหวะที่แบบกำลังฟังที่กูพูดก็คือกำลังเรียบเรียงว่าใช่กูหรือเปล่า เหรอ
น้ำเสียงเขาน่ารักมันก็ทำให้ยิ้มได้
อ๋อ ตาคุณครับ
ตาผมครับโจทย์เดียวกันนะครับอุ่นหรืออุ่นครับเฮ้ย
ไม่มีไม่มี
อ๋อกูอ่านผิดกูอ่านผิดมันมันมัน British หรือว่าอเมริกัน
อเมริกันค่ะ
ห้างหรือตลาดครับ
ห้างค่ะ
แบรนด์เนมหรือว่า no name ครับ
No name ค่ะ
indoor หรือ outdoor ครับ
Outdoor ค่ะ
ในห้องหรือออนไลน์ครับ
ออนไลน์ค่ะ
อืม
เป็น outdoor แล้วก็ออนไลน์ด้วย
คือมันงงตรงนี้แบบว่าอยากเอาดอนนะแต่ออนไลน์ดีกว่านะคะ
เออ เออแต่ออนไลน์ด้วยแหมยอดวิวน่าจะสูงน่าดู
เออ คือมันเป็นคำถามสั้นๆที่จะได้รู้จักกับครูอายให้มากขึ้นว่าเอ้ยไลฟ์
เออ ใช่ใช่
มันรู้จักรู้จักขึ้นใช่ไหม
สไตล์ ครูอายอ่ะ
เออ
ก็แล้วแต่ว่าคุณจะไปตีความมันยังไง
ถูกต้องถูกต้องแล้วการตอบเร็วมันเหมือนกับแว็บแรกนะ
แว็บแรกจริงๆ
แว็บแรกจริงๆ
อ่ะ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยผมว่าอันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญสำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากเก่งภาษาอังกฤษแต่ไม่กล้า
อืม ครับ อืม
ครูอายครับมีเทคนิคไหมครับในการที่ทำให้เขาเนี่ยกล้าพูดภาษาอังกฤษ
ค่ะ คือหลายๆคนอะค่ะที่แบบเรียนมาจากในห้องเรียนหรือว่าอ่านในตำรามาหรือว่าเรียนกับไอเองก็ตามเนี่ยแต่ว่ายังรู้สึกว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไอจะบอกว่าหลักๆอะมันคือการที่คุณเรียนมาแล้วแต่ยังไม่ได้พูด
อืม
ใช่จริงๆที่คุณยังพูดไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังไม่เคยได้ลองพูดหรือเปล่า
อ๋อคือบางทีมันไม่กล้าด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอะเวลาเราเรียนมาแล้วอะค่ะเราต้องอย่าลืมที่จะแบบมี
อืม
input แล้วอย่าลืม output ออกไปด้วย ก็คือให้ลองฝึกพูดไปเลยค่ะผิดถูกไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเราไม่ลองพูดเนี่ยมัน
ต้องไปพูดกับใครอ่ะ
คือจริงๆก็เราเราสามารถพูดกับตัวเองในกระจกก็ได้หรือว่าเวลาเราจะหยิบของทำอะไรอยู่คนเดียวที่ห้องอะค่ะก็สามารถพูดกับตัวเองไปได้เลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือผมเป็นเราอยากที่จะพูดนะเราแบบไม่อายนะที่จะพูดนะแต่บางทีนะในหัวเราอะชอบแบบคิดภาษาไทยก่อนน่ะ
อ่า
แล้วค่อยแปลเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าจังหวะตอนที่ครูพูดมาเราก็จะแบบเฮ้ยพยายามแปลให้มันเป็นภาษาไทยอะมันจะแก้ไขตรงนี้ยังไงอะครู
อืม อย่างนั้นนะคะก็คือต้องเริ่มคิดเป็นภาษาอังกฤษก่อนไอเคยอ่านมาก็คือเขาบอกว่าให้เราอ่ะลองหลับตาแล้วเราก็ลืมตามาแล้วเราเจออะไรในห้องเราอ่ะเราก็คือให้เราคิดเป็นภาษาอังกฤษเลยอย่างเช่นแบบ bed ก็คือเตียงอะไรอย่างเงี้ยเห็นหน้าต่างก็ window ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ยแค่นิดเดียว
คุณหลับตาสิ
ผมหลับตาผมหลับตา
อ่ะแล้วคุณหันมาทางนี้คุณหันมาทางนี้คุณลืมมาปุ๊บคุณเห็นอะไรคุณพูดสิ่งนั้นเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
ลืมตาครับ
My girlfriend เฮ้ย
นะ เฮ้ย ส่งให้ตลอดเลยอะ ส่งให้ตลอดเลยเนี่ย ได้ดั่งใจจริงๆ ทำไมตอนเล่นในซิทคอมมึงไม่อย่างนี้วะ แต่ถ้าใครอยากแบบรู้ลึกรู้จริง
อืม อืม
และอยากเรียนกับครูอายจริงๆอย่าลืม
ครับ
ทุกช่องทางเลย
อ่า
นะให้ครูอายสอนแล้วก็มีอาจจะเริ่มต้นจากการแบบว่าอุดหนุนครูอายหนังสือเล็กๆน้อยๆนะลองไปแบบไปแบบเออเป็น
ครับ เออ ใช่
basic เริ่มต้นก่อนนะ
อืม
introduce ตัวเองแล้วค่อยแบบมาพูดคุยกับครูอายแบบในโซเชียลมีเดียก็ได้ถูกไหม
อืมมีลูกศิษย์ที่แบบว่าสร้างชื่อเสียงแล้วภาคภูมิใจไหมครูอายภาคภูมิใจกับลูกศิษย์คนนี้มากมีไหม
สองคนนี้เลยค่ะเมื่อกี้
โอ้
จริงเหรอครับ
นี่
ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะเนี่ย
ที่นี่ผมยังไม่ได้เล่าเรื่องนะว่าจริงๆผมเคยผมเคยมีโอกาสคุยโทรศัพท์ LINE call นะกับโดนัลด์ทรัมป์
อืมอืม
นี่แค่โดนัลด์ดัมผมโทรกับโดนัลด์ดัก วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับครูอา
เย
ยขอ้บคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครูอายขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าลืมไปติดตามนะครับครูอายนะทุกช่องทางต้องขอขอบคุณนะครับพี่อุ่นด้วยนะครับ
ครับ อ่า ขอบคุณเจแปนขอบคุณน้องอายครับขอบคุณทีมงาน
ขอบคุณนะครับพี่อุ่นนะครับ
iPAN ครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับกับรายการอุลแปนสแกนเกิ
เย้
ร์ล
อ๋อชื่อรายการเขาจะเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆจะมีสัปดาห์ไหนไหมที่เป็นแบบว่าตาแปน
ไม่แน่ ล่าสุดเขายังชวนผมไปเที่ยวอยู่เลยพี่ไม่ได้ดื่มนานแล้วว่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
ถ่ายอยู่ปะเนี่ยอ้าวเฮียถ่ายอยู่เหรอ
เขาถึงพาเขาไปเลยเชี่ย